ฟิว อ้าว
ไก่อาจิ้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ออคิดจะมาให้อาหารกุ๊กไก่นะคะ อาชิตสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
จ้า
สวัสดีจ้าอาชิตทำอะไรคะ
ไอไก่จ้า
เอาอาหารให้กุ๊กไก่เหรอ ฟิว
เอา
อ้าว
ไก่อาจิ้ว
กุ๊กไก่อาเจียวเอาก็อาชิตเอาให้ไก่อีก
มูจีดังอี
เอาจิตนั่งอี
เอาไก่
อาชิตยิ้มก่อนเร็ว อาชิต อาชิตดูแม่ก่อน หมดยังลูก หมดยัง ฮะ
ไอไก่
เอาอาหารให้ไก่เหรอ เอาให้อีกเอาให้อีก ปิ้ว หวานหวานหวานเอาข้าวให้กุ๊กไก่เร็วค่ะ หมดยังลูกข้าวหมดยังเอา
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ยังไง
เอาหมดแล้ว หมดแล้วเหรอคิด
ไม่ต่อ
พอแล้วพอแล้วนะ อ้าวหวานแล้วก็เก็บใส่คืน อะไรอะลูก เอาออกเหรอ อะไรอะ